ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมานับตั้งแต่ปลายยุค 90 ที่หลายคนยกให้มันเป็น UFO ของมนุษย์โลก เพราะว่ามันไม่ต่างจากยานบินที่อยู่ในหนังไซไฟ คือเครื่องบินล่องหนสุดล้ำ B-2 Spirit ที่สามารถ stealth จากเรดาร์ของข้าศึกได้ แม้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปลายยุค 90 แต่ทว่าในปัจจุบันยังไม่มีใครที่สามารถโคลนนิ่งเครื่องบินแบบ B-2 ขึ้นมาได้ แม้ว่านักโคลนนิ่งอย่างจีนมีข้อมูลลับไปจนถึงพิมพ์เขียวของ B-2 จีนก็ยังไม่สามารถสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด S-20 ของตัวเองให้มีความใกล้เคียงกับ B-2 ได้ในปัจจุบัน ต่อให้การออกแบบมีความคล้ายกัน แต่ทว่าเทคโนโลยีของ B-2 มันได้รับการอัปเกรดตลอด ซึ่งทำให้นักวิเคราะห์จินตนาการไม่ออกว่าเทคโนโลยีของมันล้ำหน้าไปไกลแค่ไหน เพราะตอนที่ B-2 เปิดตัวในปี 1989 ในช่วงเวลานั้น B-2 ถูกมองว่าใช้งานเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นอย่างน้อย 20 ไปจนถึง 25 ปี แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ B-2 ต่างไปจากหลายรุ่น ไม่ใช่แค่การออกแบบที่ดูล้ำหน้า แต่คือการผสานเทคโนโลยีโดยใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนผสานเข้ากับวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ พร้อมใช้งานเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ซึ่งทำให้ B-2 สามารถบินเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่นที่สุดในโลกได้ EP นี้เราจะพาเพื่อนๆเจาะลึกกันว่าหัวใจสำคัญของ B-2 มีอะไรบ้าง ที่มันสามารถทำให้เครื่องบินขนาดใหญ่กลายเป็นนกขนาดเล็กได้ เมื่อมองผ่านจอเรดาร์ ซึ่งทำให้ในปัจจุบันมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของสุดยอดเทคโนโลยี stealth ที่หลายประเทศยังตามไม่ทัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าเราพูดถึงคุณสมบัติในการ stealth ของ B-2 Spirit B-2 ใช้การล่องหนแบบหลายสเปกตรัม ซึ่งหมายความว่าไม่ใช่แค่เรดาร์ที่มันสามารถล่องหนได้ การลดการสะท้อนของเรดาร์หรือ RCS เราจะเห็นได้ชัดว่า B-2 ไม่มีหาง ซึ่งทำให้ B-2 ไม่มีมุมสะท้อนคลื่นเรดาร์ จึงกลายเป็นหัวหอกในการเจาะทะลวงแนวลึกของข้าศึก ตั้งแต่เข้าประจำการในปี 1997 จนถึงปี 2013 ไม่เคยมีรายงานว่า B-2 ถูกขีปนาวุธยิงใส่ ทั้งในสงครามโคโซโว สงครามอัฟกานิสถาน สงครามอิรัก ไปจนถึงลิเบีย การพรางตัวหลายสเปกตรัมของ B-2 สีเคลือบของมันก็มีผลด้วยเช่นกัน เพราะด้านบนเคลือบสีป้องกันสะท้อนแสง ในขณะที่ส่วนล่างเคลือบสีเทาเข้มแทน ซึ่งทำให้ B-2 กลมกลืนกับท้องฟ้าเมื่อบินที่ความสูง 50,000 ฟุต ทำให้ตรวจพบด้วยตาเปล่าเป็นไปได้ยากมากขึ้นในเวลากลางวัน เพื่อให้ B-2 stealth จากสายตาเต็มประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับความสว่างของท้องฟ้าที่มีหน้าที่วัดความเข้มของแสง ทำให้ B-2 สามารถปรับความสูงตามสภาพของท้องฟ้าได้ แต่สิ่งที่เครื่องบินจะต้องเจอ คือไอน้ำที่เกิดจากไอพ่นเครื่องยนต์ เดิมที B2 ได้รับการติดตั้งระบบฉีดสารเคมี แต่ทว่ารุ่นที่เข้าประจำการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับคอนเทลที่คอยแจ้งเตือนให้เปลี่ยนความสูงของเพดานบิน เพื่อลบร่องรอยของเส้นทางไอน้ำที่เกิดขึ้น แม้ว่ามีความสามารถล่องหนหลายสเปกตรัม แต่ทว่าในบางสถานการณ์เราอาจจะสามารถมองเห็นได้ในระยะ 37 กิโลเมตร หรือในระยะที่ใกล้กว่า พื้นผิวของ B2 เมื่อครบ 7 ปี มันได้รับการเคลือบใหม่ แต่สารเคลือบเดิมที่อยู่ต้องใช้เทคนิคพิเศษเพื่อล้างมันออก หนึ่งในเทคนิคพิเศษคือแป้งข้าวสาลีตกผลึก เพราะว่ามันไม่ทำลายพื้นผิวของเครื่องบิน เฉพาะโรงเก็บของ B2 มีมูลค่าประมาณ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า B2 ต้องดูแลรักษาอย่างละเอียด ถ้าพูดถึงคุณสมบัติที่ส่งผลต่อเรดาร์ B2 Spirit ลำตัวและปีกคือพื้นผิวเดียวกันที่ไม่มีหางแนวตั้ง ทำให้ลำตัวของมันดูเหมือนแผ่นปีกขนาดใหญ่ ข้อดีของมันก็คือ แรงต้านต่ำ บินได้ไกลขึ้น และประหยัดเชื้อเพลิง คลื่นเรดาร์ที่สะท้อนก็น้อยมาก ถ้าพูดถึงพื้นที่หน้าตัดเรดาร์หรือค่า RCS มีรายงานว่า B2 มีค่า RCS แค่ 0.1 ตารางเมตร ซึ่งถือได้ว่ามีขนาดที่เล็กมาก ขนาดของมันเทียบเท่านกหนึ่งตัวเมื่อมองผ่านเรดาร์ พูดให้เห็นภาพขับไล่ยุค 4.5 ทั่วไป มันมีค่า RCS มากกว่า 1 ตารางเมตรขึ้นไป ถ้ามองผ่านเรดาร์อาจจะสามารถเห็นได้ตั้งแต่ 200 กิโลเมตร การ stealth ของ B2 มันไม่ได้หายไปจากเรดาร์ตลอดเวลาอย่างที่หลายคนคิดกันนะครับ เพราะความเสถียรของมันคือตอนที่ห่างจากเรดาร์ในระยะไกล แต่ในช่วงที่ใกล้กับเรดาร์ความเสถียรของมันจะลดลง แต่ทว่า B2 Spirit มีเทคนิคที่เพิ่มเข้ามา แต่รายละเอียดที่สำคัญยังถูกเก็บเป็นความลับสูงสุด ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเทคนิคของมันคือการปรับท่าทางและตำแหน่งการบินเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ให้เหลือน้อยที่สุด หัวใจสำคัญไม่ใช่แค่รูปทรงของมัน เพราะตามหลักของฮอยเกนเฟนเนล ต่อให้ B2 Spirit มีพื้นผิวเรียบและรูปทรงที่แบน แต่คลื่นเรดาร์ก็สามารถสะท้อนกลับไปได้ ซึ่งทำให้วัสดุดูดซับเรดาร์คือสิ่งสำคัญ เพื่อทำให้พื้นผิวของ B2 ดูดซับและทำให้ลำแสงเรดาร์เป็นกลาง จึงใช้งานวัสดุหลายชนิดที่เรียกว่า RAM ที่มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นพลังงานเรดาร์ทำให้การสะท้อนเหลือน้อยที่สุด ทั้งการใช้งานวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนและกราไฟต์ซึ่งถือเป็นส่วนประกอบหลักของ B2 เพราะคุณสมบัติเด่นของมันแข็งแรงมากกว่าเหล็กทั่วไป แต่ทว่าเบากว่าอลูมิเนียม ในขณะเดียวกันดูดซับคลื่นพลังงานเรดาร์ได้ดีมาก ซึ่งทำให้ค่า RCS ของ B2 ต่ำลงอย่างมาก ในช่วงปี 2004 ที่ผ่านมา B-2 Spirit ที่ประจำการในกองทัพสหรัฐ ได้รับการอัปเกรดนวัตกรรมใหม่ พร้อมเทคโนโลยี RAM ขั้นสูงรุ่นใหม่ ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพในการสเตลท์เสถียรภาพมากกว่าเดิม แต่ทว่า B-2 Spirit ต้องเจอความท้าทายจากระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรด ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนชี้ว่าอินฟราเรดสามารถต่อต้าน B-2 หรือเครื่องบินสเตลท์ได้ เพราะในช่วงที่ใช้ความเร็วสูง พื้นผิวของมันจะเกิดความร้อนอย่างมหาศาล ผลมาจากแรงเสียดทานของอากาศ และอินฟราเรดรุ่นใหม่สามารถใช้ตรวจจับสัญญาณความแตกต่างของความร้อน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาได้ โดยเฉพาะช่วงคลื่น 4.3 ไมโครเมตร ที่คาร์บอนไดออกไซด์ดูดซับมากที่สุด เพื่อแก้ปัญหาของความร้อน B-2 Spirit เครื่องยนต์ของมันฝังลึกเข้าในลำตัว ซึ่งสามารถปิดบังเปลวไฟและความร้อนจากแกนไอพ่นได้ ทำให้มุมมองจากพื้นดิน หรืออินฟราเรดตรวจจับได้ยากมากขึ้น ในขณะที่ช่องรับอากาศของ B-2 มีช่องว่างสำหรับดูดอากาศเย็นจากชั้นขอบของมันเข้ามาผสมกับอากาศที่มีความร้อนจากเครื่องยนต์เจ็ต ซึ่งได้ทดสอบครั้งแรกกับ Northrop X-21 เทคนิคผสมอากาศทำให้ไอเสียเย็นลงก่อนถึงหัวฉีด อากาศเย็นที่ถูกดูดเข้ามา มันจะไหลผ่านโครงสร้างที่ทำมาจากคาร์บอนเสริมแรงทนความร้อน และโลหะผสมไทเทเนียม เครื่องยนต์เจ็ตของ B-2 ไม่มีการใช้งาน Afterburner เพราะแลกมากับการสเตลท์แทน ถ้า B-2 มีความเร็วเหนือเสียง สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลื่นกระแทกและระเบิดโซนิก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีเครื่องบินอยู่ และพื้นผิวของมันเกิดความร้อนมากขึ้น B-2 Spirit มันไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแค่อย่างเดียว แต่คือการผสานรูปร่าง วัสดุ และการจัดวางเครื่องยนต์พร้อมการพรางตัวหลายสเปกตรัม เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามันล้ำหน้าแค่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ